ไทยไทยมาร์เก็ตจ้า
ครับผมมาแล้ว
นี่เลยต้องบอกนะคะว่าถ้าเกิดหมิ่นเงินน้อยแล้วเมื่อไหร่จะได้เงินล้านโอ้โห
อืมถูก
อันนี้เป็นคำกล่าวของคุณเป็กกี้ศรีธัญญานะคะต้องบอกว่าช่วงนี้ก็เป็นขาขึ้นของเธอเลยทีเดียวงานเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะนักแสดงชื่อดังที่หลายๆคนรู้จักด้วยความอารมณ์ดี
เยอะมาก ครับ
แล้วก็มุกฮาๆของเธอ
ครับหน้าตาก็ดี
ใช่แต่ใครจะรู้ว่าในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมานะคะเธอก็ประสบกับปัญหาชีวิตเหมือนกัน
อืม
งานก็กระทบหมด
ครับ
หดหายไปหมดเลยทีเดียว
อืม
ช่วงนั้นก็เลยมีการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนิดหนึ่งนะคะหันมาเอาดีทางด้านการขายอาหารเฉยเลย
อืม
โดยพี่เป็กกี้จับธุรกิจที่เป็นซี่โครงหมูอบรมควันสูตรเด็ดนะคะที่เธอเนี่ยคิดค้นขึ้นมาเองด้วยนะ
อ
แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้ทำให้ธุรกิจด้านการขายอาหารเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าเนี่ยเป็นอย่างดีเลยทีเดียว
ืม ครับ
ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะไปดูธุรกิจของคนดังคนนี้กันดีกว่ากับคุณเป็กกี้ศรีธัญญากับธุรกิจซี่โครงหมูบาร์บีคิวแบรนด์ที่มีชื่อว่า I'm Here BBQ ค่ะ
โอ้โห หน้าตาน่าทานมากๆครับ โดยจุดเริ่มต้นการทำธุรกิจนะครับคุณเป็กกี้เล่าว่ามาจากเดิมทีครับครอบครัวทำกินกันเป็นประจำพอในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ก็เลยเริ่มทำขายในหมู่บ้าน เพื่อนบ้านแล้วก็เริ่มมีออเดอร์เข้ามาครับค่อนข้างดีใน1สัปดาห์ขายแค่วันเสาร์กับวันอาทิตย์ ช่วงที่โควิดระบาดนั้นตนยังมีรายการถ่ายทอดสดที่พอทำได้แต่ช่วงเสาร์อาทิตย์ว่างครับไม่มีอีเวนต์งานนะตอนนั้นก็เลยหันมาทำขายในหมู่บ้านพอเริ่มขายดีก็เลยเริ่มลองทำขายแบบจริงจังครับโดยเริ่มโพสต์ขายทางโซเชียลออนไลน์อย่าง Instagram ซึ่งเมื่อโพสต์ขายลงไปแล้วนะครับการตอบรับจากลูกค้าอยู่ในระดับที่ดีมากปัจจุบันขายเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครครับโดยเป็นการเปิด pre-order และลูกค้าจะได้รับสินค้าในสัปดาห์ถัดไปจากการสั่งหลังจากนั้นก็ได้ไปออกรายการหนึ่งครับทำให้ยอดการสั่งเพิ่มมากขึ้นส่วนตัวไม่เคยขายของมาก่อนครับการขายซี่โครงหมูบาร์บีคิวกับการตั้งร้านครั้งแรกคือในงานกันตนามาร์เก็ตเพลสครับ
นะซึ่งเธอก็เริ่มขายมาตั้งแต่โควิดระบาดนะคะได้ประมาณ 2 สัปดาห์จนถึงปัจจุบัน แต่ปรากฏว่ายอดขายก็ดีเกินคาดเลยนะคะนอกจากนี้ต้นทุนในการขายซี่โครงรวมถึงซอสต่างๆเนี่ยค่อนข้างมีต้นทุนที่สูง แต่ว่าพี่เป็กกี้ก็ได้นำมาขายในราคาที่ลูกค้าสามารถเข้าถึงได้ โดยจะเน้นยอดการสั่งซื้อมากกว่ากำไรค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะพี่เป็กกี้ก็บอกว่าก็เข้าใจดีว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันค่อนข้างไม่ดี ผู้ประกอบการต่างๆ ก็ขายของยาก ขณะตนเองเป็นนักแสดงเนี่ยนะยังหารายได้ค่อนข้างยากเลย แล้วกลุ่มคนทางบ้านหรือว่าผู้ประกอบการต่างๆ ที่โดนผลกระทบจากโควิดเนี่ยก็คงจะหารายได้ได้ยากเหมือนกัน นอกจากนี้นะคะพี่เป็กกี้ก็บอกว่าก็มีความต้องการที่จะให้ลูกค้าของทางร้านเนี่ยได้รับประทานซี่โครงหมู แล้วมีความสุขให้มันคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปนะคะ ซึ่งในตอนนี้ก็มีเมนูเดียวก็คือซี่โครงหมูบาร์บีคิวพร้อมเครื่องเคียง ทั้งนี้นะคะสูตรเด็ดเคล็ดลับของทางร้านก็คือ เป็นซี่โครงหมูรมควันที่เมื่อรับประทานเข้าไปแล้วก็จะได้รสชาติของควัน ส่วนตัวซอสเป็นสูตรที่ทางร้านคิดค้นสูตรและปรุงขึ้นมาเอง พร้อมทั้งวัตถุดิบต่างๆ ที่อยู่ในตัวซอสนะคะ ก็เป็นวัตถุดิบที่ดี ได้แก่พวกเกลือฮิมาลายันสีชมพู พริกไทยจากเมืองนอกเลยทีเดียว มันฝรั่งและเนยเกรดพรีเมียมนะคะ ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรของญาติที่อาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเลยเมื่อเวลากลับมาประเทศไทยก็จะนำมาปรุงแต่งอาหารกินกันในครอบครัวค่ะ ผลตอบรับจากลูกค้านะคะ เรื่องรสชาติคือบอกเลยว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก มีลูกค้าหลายรายที่รับประทานแล้วกลับมาสั่งซ้ำอีกหลายครั้ง ซึ่งยอดขายในแต่ละวันก็ขายได้นะ 200 500 จนถึง1,000 เลยก็ว่าได้ แล้วก็เป้าหมายธุรกิจในอนาคตก็มีการวางแผนในทิศทางของการเปิดร้าน เพราะว่าตอนนี้ขายอยู่ที่บ้านแล้วก็รับ pre-order เพียงอย่างเดียวนะนอกจากอุปสรรคในการทำธุรกิจการค้าขายก็มีมากมาย ก็เข้าใจว่าพ่อแม่ที่ขายของกันเนี่ยกว่าจะได้กำไรกันแต่ละบาท มันเหนื่อยขนาดไหนนะคะ แต่ว่าก็มีกำลังใจที่จะทำต่อ เพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว โดยราคานะคะ1ชิ้นใหญ่ราคา 850 บาท อันนี้ก็คือขนาด 2 กิโลทานได้4-6 คนเลย หรือชิ้นเล็กนะคะก็ 450 ขนาดก็ 1 กิโลทานได้ประมาณ 2-4 คน นี่เลยหน้าตาก็น่าทานแบบนี้เลย มีค่าขนส่ง 15 กิโลส่งฟรีนะคะ อันนี้คือนับจากซาฟารีเวิลด์อุ้ยไม่ไกลบ้าน
ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ
ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล
อย่างไรก็ตามครับช่องทางการติดต่อมีใน Instagram และเพจ Facebook I'm Here Barbecue นะครับ จะซื้อแบบ Delivery ก็ได้ 15 กิโลแรกส่งฟรีจาก Safari World ส่งเฉพาะในพื้นที่เขตกรุงเทพมหานครครับ ส่วนต่างจังหวัดยังไม่ได้วางแผนและเป็นเรื่องของอนาคตครับ
โอ้โห
น่ากินนะ
ต้องบอกว่าขายดิบขายดีเป็นล่ำเป็นสันเลยด้วยซ้ำ
ใช่
นะคะ น่ากินน่ากินยอดออเดอร์ก็เยอะมากๆเลย
ต้องลองบ้างซะแล้ว
pre-order นะ ให้สั่งล่วงหน้าสัก1 สัปดาห์
1 สัปดาห์ นะฮะ
น่าลอง
เดี๋ยวสั่งมากินที่นี่แหละ
ได้ไหมได้
ได้สิ
งั้นสั่งเลยที่ Facebook นี่ I'm here BBQ ตำนานซี่โครงอบรมควัน หรือ Instagram นะคะ I am ก็คือ I แล้วก็ตัว M นะ
ครับ
underscore here underscore bar underscore b underscore Q
ครับ เออทำไมทำให้ยาวดีเนาะ <laughs> ทำไมไม่ BBQ นะง่ายๆดีนะครับ
อ่ะ
ครับผม
ก็ขอบคุณข้อมูลด้วยจากผู้จัดการออนไลน์ค่ะ
สำหรับผู้ประกอบการที่กำลังชมอยู่ตอนนี้นะครับ สนใจอยากเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าของคุณในไทยไทยมาร์เก็ตครับ สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ขณะนี้ครับ หรือโทรเข้ามาที่ 0813514559 หรือจะส่งข้อมูลเข้ามาที่ช่องทางไทยไทยมาร์เก็ตได้ทุกๆช่องทางเลยครับ